เสียดายจริงๆ ลืมอัดวิดีโอไว้ครับ เลยได้อัดแค่คาบวิดีโอสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ ฝนดูเหมือนจะตก แต่มาดูว่าจะรอดคืนนี้ไปได้ไหม ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงวันพักผ่อนกับเราเอง อากาศวันนี้ก็สวยดีครับ พระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก ที่โดยรอบก็ตามที่เห็นนะครับ เต็นท์เพื่อนบ้าน กับเต็นท์ลุงผม <laughs> คือสภาพที่เห็นคือไม่ใช่อะไรครับ น้ำเข้า ส่วนนี้ก็ของที่ <laughs> เปียก ผ้าถูกผ้านวมก็เปียก กระเป๋าก็เปียก นี่ถุงนอนผม อันนี้ก็กระเป๋าเป้ลุงผม เปียก เปียกหมด แต่ว่าเต็นท์ แต่ว่าที่เต็นท์ผมไม่เป็นไร เต็นท์ผมมีผ้าใบสองชั้นเลยไม่เป็นไร นี่ก็สภาพที่จัดใหม่เพื่อ จัดใหม่ไม่ใช่อะไรครับ จัดใหม่เพื่อหลบแดด คือแดดตอนเช้าดู ไม่ ไม่ร้อนมากครับ ก็อุ่นๆครับอากาศตอนเช้าๆ เพื่อนบ้านก็เริ่มทยอยตื่นกันแล้ว แถวแคมป์แถวนู้นก็เริ่มตื่นแล้วเหมือนกันฮะ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่อีกทีครับ